นี่ ชวนมาจาก เอ่อ อะไรสายใต้ใหม่ ไม่ธรรมดานะคะ หมอโนคนนี้เป็นพยาบาล แล้ว รับ
Physical therapy
เอ่อ technical therapy therapy อย่าไปปีดิ
อันนั้นเขาบอกว่าอะไรนะ
เอออ่ะเห็นไหม
แท็กติกมันเป็นแท็กติก
เออ
เอ็ดมอนบอกว่าเป็นแท็กติก
โอ้ เห็นบอบบอบบางๆอย่างเงี้ยนะนึกว่า แรง แรงไม่ดี อ้าว ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยใครเห็นนี่ เรียก ให้นวดได้เลย เขาเรียกว่า มีความสามารถรอบด้าน นอกจาก เอ่อ เคยทดสอบแล้วไงถามเรื่องความรู้ระดับ ระดับแพทย์นี่รู้หมดเพราะจบพยาบาลความรู้เทียบเท่ากับแพทย์นะแต่ไม่ใช่ภาคที่จะไปรักษาไงเป็นผู้ช่วยแพทย์นะคนนี้เนี่ย แล้วก็มีความสามารถ
จบนั่นเรียนบี เอ็ม ซี บี เอ็ม ซี มาคอร์สหนึ่ง
เอ่อเรียนอะไรมานะคะ
บี เอ็ม ซี Basic Medical Care
ดี เอ็ม เอ่อ ดี เอ็ม ซี แปลว่า
Basic Medical
Basic บีเอ็ม ซี เอ่อ Basic Medical
Care
Care ก็คือดูแล
รักษาโรคเบื้องต้น
เอ่อ
ง่ายๆที่ไม่ผ่าตัด
Basic Basic Medical Care แปลว่าการรักษาเบื้องต้นที่ไม่ใช่ผ่าตัดพยาบาลดูแลได้ค่ะ ได้ประโยชน์จริงๆเลย ไม่เสียไม่เสียเวลา วันนี้ไปชวนเข้ามาอ้าวแล้วไม้นวดเราอยู่ไหนไหนจะให้โชว์นี่ อันนี้
Apply Apply Vibrate
apply vibrate แปลว่าเดิมเนี่ย คนก็ชอบจังเลยหยิบแล้วบอก หวงนะอันนี้หวงเวลาจะใช้นี่คือ
เขาเขาเขามีใช้ในนั่น
เราต้อง ล้างให้สะอาด
ใน ไอ ซี ยู เด็กแรกเกิดอะ
เออ เนี่ย
Newborn Intensive Care Unit
รักมาก ไว vibrate vibrate
อืม Vibrate ทำ Vibrate
เอ อ
Vibration
นี่ ได้ ให้เขาช่วย นวด นวดหลัง massage massage เอ่อ neck round neck รอบรอบคอเลย
Neck Area
เอ่อ
Origin
เอ่อ neck area อะไรออ
Origin
origin นี่ ยังต้องต้องต่อ ตกลงกับเขาแล้วว่าต้องหนึ่งชั่วโมง ต้องทำให้ถึงนะ <laughs> ดูสิจะจะลองดูสิว่า จะมีแรงได้ถึงหนึ่งชั่วโมงนะหรือไม่เพราะว่าการนวดนี่ทั้งคน คนนวดเนี่ยคนมัสซาจนี่มันเมื่อยแต่คนถูกนวดสบาย
ไหนเบาเบาแล้วโล่ง
เรามา เอ่อ คืนนี้
ไม่ต้องเที่ยวอาบอบนวด
เอ่อ เครื่องคืนนี้ ก็
สั่นไปแล้ว
จะต้องหลับสบายเหมือนทุกคืนแหละ เพราะว่ากลับไปก็หลับรวดเลย
เป็นไรไม่ต้องอาบอบนวดเลย
โอเค ใช้ประโยชน์